น่าต่ออีกคลิปนี้พี่น้องครับเรียบร้อยครับกลางทุ่งนาครับพี่น้องบ้านคุณตากับคุณยายซอยจุ เนี่ยตัวนี้ก็ยัง เอาไว้ให้ยายเราปิ้ง ตัวนี้ลาบครับ เจียวจุเอาพร้อมแล้วทีมงานเฮาไปใส่เบิดละบัดนี้ มามามาลาบก้อยซอยเสีย ว้าโถ มาไอ้มา
ครับผมครับผม
ครบทีมเนาะบัดนี้เนาะนี่ครับพี่น้องครับทีมงานเฮา แก้ว ไปหาคุณตาเลยเนาะ หาคุณตาเลย ไปพร้อมแล้ว เคลื่อนย้ายสมุนโนครัวไปหากินข้าวกันบัดนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ยจานลอยเฮ็ดอยู่ ทีมงานกับพากันผู้ล่ะกำลังเก็บทำความสะอาดให้คุณตาคุณยายเพื่อว่า อ้ายแล้วว่าสิเฮ็ดเฮือนให้คุณยายใหม่ นะครับอาจสิ <coughs> เสริมสวงปรุงแต่งไปใหม่นะครับให้ สวยกว่าเดิมได้เนาะป้าป้าบัดนี้เอา ตัวแจ้วดิคือบ่เอา ห่วยยืนซื่อๆอยู่บ่เสียเองก็ดีบัดนี้เอาไปมาเฮ็ดหยังบ่ถือเด้อบัดนี้ <laughs> ข้าวก็มีนะไม่เอาข้าวมาให้ด้วยนะน่ะข้าวน่ะ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องอยู่นะครับเสียเอแล้วก็เลยสมองบ่เรียน <laughs> ไปพี่บอลกินข้าวนำกันครับอ้ายเฮา นะครับผมโอ้ยดีอกดีใจหลายมื้อนี้ไปคุณแม่ครับกินข้าวครับ ไปลูกไปเอาเอาเก็บข้าวมา ไปกินข้าวกับคุณตาคุณยายกันเนาะวันนี้เรา มอบความสุขให้คุณตาคุณยายกินข้าวกับแกสักมื้อหนึ่งไปแม่ไปกินข้าวนำกันครับ เพราะเราบอกอ้วนเฮาไป ไปกินข้าวกับคุณตาคุณยายวันนี้นะครับ หลังจากที่ทีมงานเรามา ลงพื้นที่ตั้งแต่วันโน้นจนถึงวันนี้นะครับเมื่อนี้ก็เลย มา เพิ่มความสุข นะครับให้กับคุณตาคุณยายนั่นก็คือมากินข้าวห่วมผ้ามากินปลาห่วมถ้วย นะครับ แล้วก็มามอบทุน เล็กๆน้อยๆที่พี่น้องเฮ้า นะครับได้ร่วม นะครับซอยเหลือบริจาคมานะครับพี่น้องครับนี่จานร้อยกันเลยเสียมามอบมอบผ่านพี่บอลนี่ละนะครับ
เรื่องมีอยู่ครับ
นะครับให้คุณตาคุณยายน้ำน้อยเนาะ ครับผม
ขออนุโมทนานำอาจารย์หลอยครับ เอฟ ซี อาจารย์หลอยทุกทุกท่านครับส่งผลครับขอบคุณครับครับผม
สาธุ ครับผมครับไอ้ครับนี่แก้วเลยครับไอ้เป็นเปลี่ยน นะครับตัวตั้งตัวตีอยู่นี่นะครับพี่น้องครับตัวตั้งตัวตีอยู่นี่ละนี่คือไอ้ไอ้บอลนะครับซื้อเหล้านะครับคือคือราชการคืออะไรนะครับตำแหน่งของของพี่
เป็นนิติกรชำนาญการครับผมอาจารย์หลอยครับอยู่อบตครับ
ครับ อบตน้ำพอง
ครับอบตบ้านขามเฮานี่แหละครับ
โอ้บ้านขามเนาะครับอยู่อยู่อยู่นี่เลย
ครับครับผม ครับ
อยู่กับหมู่บ้านเลยเนาะ
ครับ
ครับผมเอาพอดีละกินข้าวกินน้ำน้ำกันบัดนี้เฮา อย่าไปหามันเจือจะน้อยก็ได้ นะครับขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับเขาแล้วแล้วอันนี้ไว้ให้คุณยาย
นี่เรากินสู่ตากินลาบเนื้อสู่ตากินครับป้าตาอยากกิน
เอาไว้ให้ยายย่างตัวนี้
อันนี้ไว้ให้ยายย่างเนาะอันนี้โอเคครับผม
จ้าจ้าจ้าเพราะว่าคุณยายยังไม่ลงมาคุณยายไปหาหลานอยู่
ชิ้นอันนี้จะใส่ถุงเก็บไว้ให้ยายยายไปหาตาเอา
เอาเออเออ เอาเรียกคุณตาออกมาวันนี้โอ้สัตว์โอ้ยเนาะ ผู้ผู้สัตว์ก็ดี มา เสียบปอ เอิ้นคุณตามากินเขา เอิ้นคุณตามากินเขา ตีวงล้อมกินข้าวกับคุณตาวันนี้ นะครับ คุณยายพอท่านลงมานะครับนี่คือทีมงานของเฮานะครับตอนนี้กำลัง ซอยกันตัดหญ้าตัดหยูแล้วนะครับก็เลยสิมากินข้าวกินน้ำ กับคุณตานะครับแต่คุณยายท่านลงมาเสร็จยังพี่เพียกเรา
อาหารตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ผมรอให้ชิมนะรอชิมฝีมือได้เลย
ให้ใครชิม
ให้ใครชิมก็ได้รอให้คนชิมก่อนว่ามันขาดเหลืออะไร เพราะว่าเครื่องปรุงเราเก็บไว้นู่นหมดยังไม่ได้เอามา
อันนี้ดูก็รู้ว่าขาด ขาดห้าร้อย
เอา หมอมาขวายผู้ยิ่งน้ำ
อะไรคือห้า
ขวายมันสุก หมอ
ค่าชิม
หมอตัวนั้น
เฮ้ยน้ำกินเราอยู่หลังหลังรถนะในกระติกแดง
ขวาบ่ขวาบ่ ผู้ยิ่งน่ะสิกินอะไรกันบ่ขวาน่ะ แม่นบ่เสียบ่ หาหม้อไปคั่วให้ผู้หญิงด้วยแล้ว น้องๆกินไม่ได้ได้มันดิบ ก็ต้องคั่ว
สถานที่ ตรงนี้ใช่ไหมตรงที่ว่าจะทำห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละพี่
ไปดูเราไปดูกัน
ประตูนี่คือประมาณนี้แหละ
อันนี้ประตูทางเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาออกมาก่อนพี่ คุณตามา ลาบลาบเสร็จแล้วตาลาบเสร็จแล้ว
อันนี้รถแก
คุณตาก็บ่ให้อุ้มพี่น้องเอ้ยสิอุ้มก็บ่ให้อุ้มสิจับก็บ่ให้จับคุณตาอยากออกมาเองมึงที่ล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ว่าถามว่าคนหลายๆเป็นหยังจะมาอุ้มคุณตาแน่ว่าซั่น
อุ้มบ่ได้ผม บ่ให้มาอุ้มผม
บ่ให้ผู้ใดอุ้ม
ครับ
สิออกเอง
ครับ
โอเคมาซะนะ <laughs> ลาบเลือดสุกแล้วพอแล้วแล้ว
จะเดินไปหรือนั่งรถไป
แก
นั่งรถไปเนาะ
แกจะนั่งรถแต่ว่าแกไม่ให้ใครอุ้ม
โอ้แล้วกลับรถก่อนนะ
อ่าโอเคเอากลับรถมา มาทำความสะอาด กันนะครับเล็กๆน้อยๆกันมานี่นะครับส่วนลุงเราตัดหญ้าต่อแล้วนะครับ ว่างก่อนว่างก่อนกินข้าวก่อน ว่างก่อนกินข้าวก่อน แล้ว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  ให้น้องๆตัดกัด บ่แล้วมือพ่อใหญ่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาขึ้นรถแล้ว
มาและบ่ขึ้นรถและบ่ เอาเอา บ่อยากให้ผู้ใดจับบ่อยากให้ผู้ใดอุ้มพร้อมสิขึ้นเองว่าซั่นแล้วบ่โอ้ยแน่นอนคุณตาเนี่ย
กำลังใจได้เยอะนะ
เนี่ย
พร้อมสู้ว่างั้นตาบอกสู้เต็มที่
ครับผม
เอา ไปดูพนวิธีการขึ้นของเพิ่น
เองเลย
อ้าวเขื่อนได้เรามามาได้พ่อมา โอ้ อุตส่าห์เฮ็ดลาบขมๆให้กินนี่เดียวเนี่ย
ครับ
ขมตายเปล่าเรื่องได้พอ
ครับ
ผมเฮ็ดลาบเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยขมตายเปล่าเรื่องเอา น้องปายเขียนซอยลุงซอยสมัครเราบ่อยากให้ผู้ใดซอยเราจะเขียนเองแล้ววะ มาแม่ทีมงานเฮามาตีผ้าเขาบัดนี้ ผู้ยิ่งขวาไปผู้ยิ่งนั่น ที่หนูขวาไปยังลูก ขวานลาบเนี่ย กินบ่เป็นตีเนื้อ อืม เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยเนาะ ว่าเป็นไก่บ่ไก่ตัวนี้ว่าที่พ่อใหญ่ว่า มาลงมากินข้าว
ตานั่งลงเด้อ
อ้าวคุณตาลงมาแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้
มาอาจารย์มา
มามามาครับมากินข้าวกันน้องๆมาเข้ามาลูกเอ้ยเอออยากว่าอยากก็กิน มื้อนี้พามากินมากับคุณตาเพิ่นให้คุณตาเพิ่นมีความสุข กับลูกกับหลานในจักหน่อยนะครับ
อาตานั่งขัดสมาธิเที่ยงเที่ยง
อยากว่าอยากกับมานั่งน้ำเพิ่นซะก่อน
ผมช่วยหน้าเข้าไป
จ้า
เดี๋ยวเอา
นี่ป้าพี่บัดนี้เฮาเข้ามาพี่
ตาชื่ออะไร
สิงห์ทองสาหัส
มาพี่มา
ชื่ออะไรนะ
<laughs> เข้ามาน้ำกัน
สิงห์ทอง
สิงห์ทองนามสกุลอะไรนะ
สาหัส
สาหาดโอ้ชื่อพอตาเนาะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อืม สิงห์ทองสาหัส
สิงห์เฉย
สิงห์ดิเบิร์ดแปลว่าตามีของดีเยอะตัวนี้เนาะ
เอาแบ่งแบ่งแนวกินอย่าเบาหลายความหลายนั่นก็ดี
ตาจะเอาเอาลาบเนื้อหรือเอาก้อยเนื้อ
ออก
พี่เวก
นี่นี่นาลาบ
แบ่งแนวกินในตาก่อนแล้วๆตาแล้วหิวข้าวแล้ว
เอาเดี๋ยว
เออ
อ่ะอันนี้ให้ตายเด้อ
เออผักกับบ่มีทักเส้นบัดนี้มะเขือบักแตงกับบ่มี
อ๋อเจียวเจียวเจียว
กินข้าวบัดนี้สิได้มอบซองให้คุณตานะครับอันพี่น้องเฮา ซอยกันมาผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะตาเด้อ
อันนี้กล่องกล่องกล่องข้าวใคร
ของข้าว
มาพอมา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 จูก่อนนี่
เอาเลยตา
เอา
ต่อให้ก่อน
จั่วจั่วจั่วบัดนี้
เอาผมจะเอาอันนี้ดอก
เออเอาเอาอันตัวใดเอาออกที่นี่คนเขามา นี่ฮะอีพอเรากินจะข้ามก่อน พอลางคนว่าบ่กินสุกเตียวท่านอีพอเราว่าอีหยังก็พอคันถือไฟพอว่าเป็นหยังก็
เนี่ย บ่อยาก
อ่า ถูกไปบ่อยาก
เนี่ยอยาก
คันถือไฟบ่อยาก
บ่
โอ
อ่า
อ้ยากแบบนี้ล่ะ
อืมเอาเอาสันเอา
ครับผม
อยากแบบนี้แหละ
เอาลูกหลานนั่งกินน้ำเพิ่นได้ลูกเด้อ
อัน
เออเป็นไงเงี้ยสิ
ผู้ใดเอาไปขัวก็ได้หมอก็มีอยู่ลูก
ไม่ ไม่ได้กินอย่างนี้นานหรือยังฮะตา
เป็นจังได
ไม่ได้กินอย่างนี้นานยัง โดนไป
นานนานแล้วแต่ ปัดอันนี้หัวหน้าเพิ่นมาก็ได้ใช้เพิ่นไปซื้อให้
อืม โอ
อืม้
เจเจรจาร
อ่า
นานแล้วไม่ได้กินแบบนี้เนาะตาเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้คืออาหารที่เฮามักมันบ่ตา
แม่น
อ่ะ
อืม พี่น้องบางคนอาจสิบ่บ่อันนี้ว่าเอาคือเฮ็ดดิบให้ตานะครับตาเพิ่นมักจังซี่
นะ
ครับต้องการอย่างที่
นะครับ คือเพิ่นต้องการจังซี่นะครับผมต้อง
อ่าต้องการอย่าง
ไม่บ่อยากด้วย
ครับผม
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับบางที่ก็ว่าสิเฮ็ดสุกให้เราเราบ่เอา
แมนครับแมน
เรา
บอกกันเสือไฟผมบ่เอาเลย
อืม
ครับ
ครับผม
คันคันแบบนี้ผมจุ่มกินได้สบายเลย
นะครับสบายครับ
มามาไอ้มามาจุจุจุ มากินกับตาได้นี่ ทีมงานเฮาก็มีผู้ใดกินจักคนนั่งโคโลคิเลยืนพวกซากอยู่บัดนี้เอาไปมาว่ามากินข้าวกับพ่อใหญ่มีผู้ใดกินจักคนเลย
อืม
อืม
เป็นกำลังใจเห็นเห็นตากินได้กินแซ่
เป็นกำลังใจ
อืม
บก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับ
อืม
ลูกลูกลูกหลานทีมงานเนาะ
ครับ
อืมซีนสองโลก็จะได้ขั้นสมละบัดนี้บางส่ง
อยากให้ตากินแซ่บ ครับผมเอา
บ่กวนก็บ่กินซีนเดี๋ยวบ่กวนก็ดี ปกติพ่อใหญ่อัน นักกล้วยก็บ่ใกล้เลย ตั้งแต่ตอนเฮาเฮ็ดไปกวนเฮาเด้เด้บัดเฮาเฮ็ดแล้ววันนี้จากมื้อนี้เลยมาแม่มานั่งกินน้ำพ่อใหญ่แม่ โอ้ยอยากอายกล้องวันนี้แม่ นี่แหละครับพี่น้องครับคันกล้องมันเป็นแนวศักดิ์สิทธิ์ตัว
ดาว
อวยใส่ผู้ใดก็บ่ตีงคิงเลยถ้าเบิ่งเด้อยามผมวางกล้องออกปุ๊บมันนี่บึ้มเลยครับพี่น้องครับมันสิเป็นจังซั่นนะครับ
เดี๋ยวมีเบื้องหลังนะ
นี่แฮงผู้ผู้คักผู้นี้แฮงคักนี่พวกนี้บึ้มเลย
เอาก่อนหมู่ย้านเขาต่อให้ก่อน
เอาสิอ้ายพอดีระหว่างนี่ระหว่างอันระหว่างที่กำลัง กำลังให้คนพ่อกินข้าวเอ้าก่อนเอ้า ฝากกล้องแค่บาทนะ ต่อเลยเด้อบ่ต้องอันนี้หรอกมา มาอ้ายมา
ครับผมครับเป็นพยานด้วยร่วมกัน
เอาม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 า มาอัน
ขออนุญาตนะ
พูดหน่อย
มาทีมงานเฮา
มาครับมาครับผม
อันนี้อันนี้เด้อตาเอา
ครับผม
กินไปน้ำเบิ้งไปน้ำ
เดี๋ยวสิว่าสู่ฟังเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะ
ครับครับ
ตัวนี้นี่มือผมมามือแรก เขามาแม่เอา
มาเลยครับผมมาเลยครับ
เขามาลูกน้องเขามา น้องน้องลุงๆ อันนี้คือมือนั่นนะครับที่เขามากับอ้าย
ครับ
นะครับแล้วบัดนี้ว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้ พอดีอ้ายแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิต่อเติมเฮือนอยู่
อืม
ต่อเติมบ้านอยู่บัดนี้ก็เลยว่าห้องน้ำคือสิบ่ทันได้เฮ็ดก่อนเพิ่นดอกเอาสิผมเอาเป็นเอาเป็นเงินสดให้ให้ตาเลยเนาะ
ครับ
นะครับให้ตาอัน แล้วแต่สิบริหารจังไดคือว่าอันนี้คือซอยเหลือทางห้องน้ำ
ครับ
เนาะตาเนาะ เอาเอาเอา
แล้วก็จะ ยกให้หัวหน้าละ
ครับผม
ครับสาธุ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับผม
เอากินข้าวบัดนี้กินข้าว อันนี้คือเงินทุกบาททุกตังค์นี่คือแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งอ่า ที่ท่านติดตามอาจารย์หลอยนะครับว่าสิเป็นช่อง
ครับ
YouTube หลอยผ้าเลาะหรือว่าสิเป็น
ครับ
Facebook ของอาจารย์หลอยนะครับเพื่อนไหนมาผู้ละสี่สห้าสิบผู้ละร้อยสองร้อยอันนี้ก็คือมามอบให้คุณลุงเลยเด้อครับเด้อ
อาจารย์ลงตันอยู่
ครับ
เป็นเป็นเงินทั้งเบิด นะครับ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับมากับ
บ่
เนี่ย
ทีมงานร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนะครับร่วมใจกตัญญูขอนแก่นกับมีส่วนเขามานะครับเงินเงินตัวนี้คือรวมๆกันหลายๆทาง
นี่ละ ครับ
ร่วมมาถึงแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนะครับที่ร่วมร่วมเงินกันมา
ตาดูเงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่ตาไหนเพิ่งดูเอา
นะครับ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ
ห้าพันเก้า
บาท
ครับหันมาเพิ่ง
ร้อยสามสิบบาท
ครับผมเอางวดนี้พระอยากซื้อก็ซื้อพระอยากซื้อก็บ่เป็นหยัง
อ่าครับ ครับ ของงามเนาะ ห้าเก้าสามศูนย์เนาะตารับไว้เนาะ
โอเคครับตาเอา
ครับ
วันนี้ตาจะให้
ครับไป
ครับผมครับ
เอาให้ตากินข้าวกันบัดนี้
ตากินแซ่บๆเอาตาเอา
ให้ ให้หัวหน้า
ครับ
เอาขอบคุณทีม
ผม
หัวหน้าครับเจ้าหน้าที่ศรัทธาที่ว่าดูแล
งานทุกท่านเด้อวันนี้เด้อขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณเสียเอ
ตานี้เนาะ ครับผม
นะครับขอบคุณเสียคิงนะครับขอบคุณน้องสาวหลาน้ำนะครับเสียปอใช่ละเสียปออยู่ใช่ละ ผู้มากกวนมูนั่น
นั่นนะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับน่ารักมากวันนี้เอาให้ได้บุญน้ำกันสุขทุกคนนะลูกเด้อ
อ่า
แก้วแก้วแก้ว
เพิ่นเพิ่นรับมอบ
อ่ะอ่ะโอเคครับขอบคุณไอ้ไส้อีกเทื่อนึง
ส่งมอบ ตา
นะครับขอบพระคุณหลายๆครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้เด้อครับเด้อ
หันหันหันหน้าซองออกไหม หันหน้าซองเออเอา
มีหยังกัน ติดต่อกันได้เฮาเด้อ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณเอฟซี
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
อาจารย์หลอยครับครับผม
ขอบคุณคุณลุงนะหัวแต่มามามากินข้าวกันหน่อย <laughs> มาพ่อมามา
รอตาเดี๋ยว
อืม
นี่ละ
เดี๋ยวขออนุญาตว่างกล้องก่อนครับพี่น้องผมไม่กล้ากินข้าว กันว่างกล้องคนสิมีคนกินหมดตัว
อันนี้คุณตาจะฝากให้
อ่ะเป็นอันเสร็จนะครับพี่น้องครับเนาะรับทราบนะครับที่จันร้อยเฮ็ดไป
ครับให้ให้ ก่อน
เมื่อนั่นจนฮอดมือนี้นะครับผมพอว่าบ้านหลังนี้บ้านหลังน้อยหลังนี้นะครับ เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังลงไปนะครับผมเอา
ครับ
โอเคพี่น้องครับ ไปแล้วขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้นะครับ การทุ่งหน้าบ้านตากับยายนะครับผม บรรลุเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ